นั่นน่ะ
อ๋อที่สายใหญ่น่ะ
จ้า
โอ้ ปีนี้ผมแทบจะได้เห็นอยู่เนี่ยแหละผมดูท่าแล้วนะ
มาเบิงมาเบิ
ที่สองที่สาม
ง
สองสาม
มาม่วนนำกัน
ผมถ้าจะได้เห็นแล้วล่ะปีนี้นะ
อ้าวทุกปีไม่ได้มาไง
แล้วก็สองรวม
วันที่สองเฮ
จ้า
วันที่สามทอด
จ้า
โอ
อันวันที่สองก็มาตอนเนี่ยเวลาเดิมเที่ยงหรือว่า
้
มีแข่งมัวอันมีแข่งเรือพร้อมเด้อวันที่สอง
สิบเอ็ดโมงแล้วแต่
อ้าวไปแข่งเรือตรงไหนแล้ว
มามันมีมันมี
ละลานตาเข่าตรง
นั่นเด้
มัน
สายน่ะ
อ๋อตรงแสนั่นนี้
เออ
ที่จุดบังไฟน่ะได้มางาน
มีแข่งเรือ
อ๋อ
บังไฟบ่
พร้อมมีมวยทะเลบ่ปีนี้
โอ
ที่ที่จุดบังไฟนั่นน่ะ
ม้วยทะเลก็มี
มีกิจกรรมมวยทะเลมีแข่งเรือด้วยเนาะ
จ้า
มีทุกอย่างลงทานก็มี
จ้า นั่นบ่นี่
ลงทานก็มีบ่
ลงทานก็มี
บ่เพิ่นสิลอยกระทงพร้อมบ่
ร้อย
ลอยพร้อมกลางคืน
จะ อ๋อกลางคืนลอยกระทงด้วย
กลางคืน จ้า
โอ้ทำทีเดียวไปเลย โอ้โห ลายมะเฟืองตั้งอกตั้งใจงามเนาะ
อืมอืม
โอ้โหอันนี้ทำอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันที่สิบหรือเปล่า
เออ อันที่สิบแต่ว่า อันได้ที่สิบจึงลือแล้วลืออีก
ได้ได้ อันที่สิบนี่คือลือ
เมื่อวานมาสองอันบ่ได้จักอัน
แม่ บ่เมื่อวานเขาท้วงเฮาแม่มันหยองเฮาแม่
เออ ก็เลยมา
อันนี้เฮาเฮ็ดแม่ใช่ละสีใดเนี่ยเด้เสร็จไปแล้วเนี่ยนึง
อันนี้เนี่ย
โอเค
โอ
ข้างบนมันน่ะนะ
นั่นแหละ
้งามเนาะชมหน่อยสิเนาะ
อันข้างบนนั่นนะ
อืม
อันข้างบนน่ะที่ว่าเป็นมะเฟืองอ่ะเหรอวะ
งามงาม โอ้นี่ไง
ไอ้ปะไดไข่มันหยองข่อยแม่ยายเมื่อวานถามอีหวานโลด บ่ได้ติดเก่าเออบ่ตึงบ่เข่งไปละบัดนี่
เลยมาอีก
ละลานตาละลานหูละลานตาสวยงามมากเลยวันนี้
ค่ะซอยๆอ่ะเนาะ
มีลายอย่างบ้างครับ
ตัวอันนี้คนห้องไว้
เป็นห้องลายอย่างครับเนี่ย เป็นห้องลายอย่าง
ลายต้นสน
อันนี้ลายต้นสนบ่
ดาว นั่นต้นสนที่เพิ่น นั่นล่ะเวลาบอกให้ไปพูดจังไรมันนั่งอยู่นี่หูนี่
อันนี้ลายอย่างก็เนี่ย
อันนั้นต้นสนนั่นน่ะ
อันนี้ลายต้นสน
ใช่
อ๋อนี่ล่ะนี่ล่ะ
อันนั้นดาว
โอ้ลายดาวไม่ขนาดผมจับนะผมยังไม่พูดเลยว่าลายอย่าง โอ้สวยงามมากเลยอันนี้จะดาวเนาะ
อันนี้ อันนี้ดาวอะไรคะนี่
เฮ้ยดาวกระจายหรือว่าดาวอย่างเนี้ย
โอ้แล้วแต่จะเรียก
ดาวรัก
โอ้งามเนาะงามงามมากเลย เลอะปะเตอเยอะแยะไปหมดเลย
มุมนั่นน่ะ
อันนี้ใยแมงมุมเนาะ แล้ว อันนี้ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อันนั้นก็ต้นสนกัน
นี่
โอ้ งดงามมากมากเลย
ยังขึ้นมาว่าขึ้นมา
ลายหูลายตาแบบว่า
พอแล้วพอแล้ว
ลายมันเยอะเกินเนาะลายมันเยอะ
เลยมันเยอะเกินข้าวกับจ้า
นี
งาน่ที่ของในนี่
เขาถามว่าลายอะไรก็ตอบเขาว่าลายหูลายตา
ลายหูลายตาเอ้าลายนี้ถ้าจะสวยเนาะลายหูลายตา
ลายรวย ลายรวย